สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ท่อแรงดันร้านสมหวังทั่วหน้ากันครับ วันนี้จัดส่งท่อแรงดันฟาร์มปลาดุกพี่จิระพรครับ ตำบลหนองแก อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีครับ ติดตามผลงานพวกเราด้วยกันนะครับ สวมผ้าใบเรียบร้อย ดันท่อแรงดันลงน้ำครับผม
ครับ
ติดตามผลงานพวกเราด้วยกันนะครับ
สี่ห้าเมตร
ติดเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เครื่องยนต์ เก้าจุดห้า แรงนะครับ กับท่อแรงดัน แปด นิ้ว ออก หก นิ้ว หมุนขวารุ่นท็อปนะครับ ดูน้ำปลาด้วยกันครับ พาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำปลายทางด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำทางปลาทางนู้นด้านนู้นด้วยกันนะครับ ดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ ออกมา ประมาณนี้เชียวครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจะส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากฟาร์มปลาดุกพี่อู๊ดพี่จิรพร ตำบลหนองแก อำเภอพระพุทธบาทสระบุรี ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับ เยี่ยมครับขอบคุณครับ